อ่า
ตัวล่างกับตัวบนอันนี้สองแถวเนี่ย
ฌาน
เอาอะไรจะเอาอะไรก่อนเอายานกับฌานนะ
เนี่ยวิปัสสนาญาณเนี่ย
เออ
ก็ไหนวิปัสสนาญาณคือตัวนั้น
เออ
นั่นน่ะตัวบนไง
ตัวไหนเอา
ตัวบนไง
อ๋อวิปัสสนาญาณ
ญาณ
แล้วก็ฌานก็คือตัว
ถ้าวิปัส
ตัวบน
ล่างสุด
ตัวบนตัวบนถ้าถ้าถ้าวิปัส
ฌาน ตัวบน
หนูนอนเนนอะไรพวกเนี้ยต้องดูเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันง่ายไหนเวลาทำข้อสอบ บางทีใส่แต่นอนหนูหมดเลย
นอนหนูหมดใจ
บางทีใส่นอนเนนตรงนี้นอนหนูตรงนี้
นี่ใช่
นอนเนนตรงนี้
สับไปสับมา อ่านยังไงก็ได้ขอให้อ่านเป็นนันนัน
เหมือนคำนี้ อ้าวคำว่ายาน
เออ
เขียนยังไงเอายาน
ญาณ
นอยาน
อ่ายอผู้หญิง
ยาน ยานยนต์
ญาณ
อ่ะแล้วไงอีก
เอ่อ
สระอา
สระอ
สระอาและอะ
อา
นอ
า
ไร
นนอนเนน
อาญา
เอ่อโจกระเจอ
นอนเนน
อ๋อ
นอนเนนนอนเนน
ออยาอาญา
นอนเนน
มันเยอะนะ
นอนเนน
ครับ ถ้านอนหนูนั่นวิญญาณ
อ๋อนอนเรียนเออใช่นั่นดี
อ่ะ
อันนี้อ่ะอันนี้มัน
อายาน
เนี่ย
ไม่ใช่ นอนเนนต้องนอนเนน
เออ
นี่นอนเนนเนี่ย
เออต้องนอนเนนถึงจะใช่
นี่ยานใช่ไหม
ยาน
ใช่ครับ
มีใครบอกถูกไหม
อายา เออ
นอนเนนนั่นน่ะ
เออ
เนี่ยใครบอกถูกไหมเนี่ย
วิญญาณ
เออ
หรือยานเฉย
ไม่กำลังถามเนี่ยยานกำลังพูดถึงยาน
ยานถูก
เขียนถูกไหม
ๆยานมันมีหลองอย่างยานพาหนะหรือยานอะไรล่ะ
ไม่ผมว่า
ก็เนี่ยกำลังยานยานตัวนี้ยอหญิงนำหน้าข้างหลังนี่
ผมว่า
มันเป็นยานอะไรล่ะ
ถูกไหมก็เขียนถูกไหม
ผมว่าผมไม่ถูก
ถูก
ฮะ
ผมว่าไม่ถูก
ถูก
หลวงพ่อว่าไง
มันสองยานมันยานอะไรเขียนเออ
โยผู้หญิง แต่อาโยผู้หญิงอีก
อ่ะ มันวิญญาณกับยานเป็นพาหนะมันคนละอย่างนะ
อ่ะ
เออ
นี่
ยาน
คุ้นตามากเลย
หลวงพ่อก็บอกอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตาบอดแล้ว
ว่าว่าผมว่ายานตัวบนน่ะ
อ้าว
ยานตัวบนถึงจะถูก
ถูก ยาน ยานตัวนั้นแหละ
ยอยักษ์อันนอหนู
อ่านี่เห็นไหมมันมีข้อถกเถียงกันนะ
แต่มันต้องแยกว่ามันยานอะไรอ่ะ
อันนี้ยานยนต์
เออยานยนต์หรือว่ายานอะไรวิญญาณ
ไอ้ยานยนต์ไม่ต้องพูดมันเป็นยอยักษ์ไม่ต้องไปพูดถึง
ยัน
เออว่ายานนี่มันเอาความตอบมันมา
มัน เนี่ย เนี่ยเราพูดถึงคำนี้
เออ เออมันคือยานอะไรวิญญาณหรือว่ายานพาหนะ
เนี่ย
อ๋อ
เออ
ยานตัวล่างถูก
ยานสิบหกนี่ไง
ฮะยาน
ยาน
ยานสิบหก
ฌาน
ตกลงไอ้ตัวไหนถูก
ตัวบน
ต่อเต่า
ตัวบน
ถ้าถ้าถ้ายานฌานมันต้องเป็นตัวบน
ยาตะ ยาน
ยานตัวล่างถูกแต่ยานจานเป็นตัวเป็นตัวบน
แต่วิญญาณกับตัวบนเหมือนกัน
ไป ไปไปเปลี่ยนฌานอีกไปเป็นฌานอีก
ไปไกลแล้ว ออกทะเลไปแล้ว
เออ
เออยานฌานอีก
นี่
อ่าไหนไหนเปลี่ยนเป็นอาชานฌานเขียนยังไง
อ่าใช่ใช่ก็ชกเชอ
อ่าชาวกระเชอ
อ่าสระอา
อ่า
อะไรอีกอ่ะ
ตัวอะไรอีกเอา
อ่า
โยผู้โยผู้หญิงตัวนั้นน่ะ
ฌาน
อ้าวยอผู้หญิงอ้าว
ไม่ใช่ผิดแล้วไป
ไม่ใช่ต้องนอน
เอา
แล้วนะ
เนน
อ้าว อ้าว
เออนอนเน
เอาเอา
นี่ไง
นอ่า
ผิดเลย
นั่นแหละ
ผิดแล้ว
ชอเชอ
อ่า
เออ
นอนเนนก็ผิด
อ่านี่เห็นไหมเนี่ยศัพท์เนี่ยที่เอามาเนี่ย
นั่น นั่นแหละ
นอนเนนก็ผิด
แล้วถูกไหมเนี่ย
ชาเนี่ย
เออถูกสักอันไหมน่ะ
ชา ไม่ถูก
บางคนก็บอกเนี่ย
อืม
นี่เห็นไหม
เออฌาน
นี่ฌานตัวนี้
เออ
อ่าตกลงตัวไหน
อ่า
ตัวไหนจะเอาตัวไหน
ถ้า ถ้าฌานน่ะ ตัวโจกเจอระอาโน
ตัวล่าง นอนหนู
โนเดน อันจันฌานอันถูก
อ้าว search ดู
อ่า
ตัวล่างกับตัวบนนั่นนี่สองแถวเนี่ย
ฌาน
เอาอะไรจะเอาอะไรก่อนเอายานกับฌานนะ
เนี่ยวิปัสสนาญาณเนี่ย
เออ
ก็ไหนวิปัสสนาญาณคือตัวนั้น
เออ
นั่นน่ะตัวบนไง
ตัวไหนอ้าว
ตัวบนไง
เอาวิปัสสนาญาณ
ญาณ
แล้วก็ฌานก็คือตัว
ถ้าวิปัส
ตัวบน
ล่างสุด
ตัวบนตัวบนถ้าถ้าถ้าวิปัสสนา
ฌาน ตัวบน
ไม่วิปัสสนาญาณดูวิปัสสนาญาณ
วิปัสสนาญาณตัวบน
อ๋อวิปัสสนาญาณเหรอ
ตัวบนตัวบน
อ่า
ก็นั่นแหละว่ามันถามความหมายคืออะไรมันมันญาณวิญญาณอะไรหรือวิญญาณ
ถ้าวิปัสสนาญาณตัวบนอันนี้ยืนยัน
ฌาน ตัวบน
คำว่าญาณเนี่ยคืออ้าว
วิปัสสนาญาณ
อ่านั่นแหละตัวบนนั่นแหละ
ดูดิ
นอนเอ็น
นอนเนน
น้องนิง
เออ
เราเนนใช่ไหม
น้องนิง
เออ
นี่ใช่ไหม
ถูก
นี่ตัวนั้นแหละถูก
นอนหนูมีไหม
อ่า
น้องหนง
ไม่มี
มีแต่มันคนละยานไง
ความหมายคนละอย่าง
ฌาน
ไม่มี
เออมันยานหลายยานเฮ้ยปัสนาญาณตัวบน
ปิดชัง วิปัสชังนางยัง
ไม่แล้วนอนหนูมีไหม
ฮะน้องหนูก็มี
นอนหนูมีไหม มันเอาไปใช้กับคำว่าอะไร
มีคือคำอะไร
ฮะ
คือคำอะไร
คำอะไร
ยาน
สัญญาณ
ไอ้นั้นไอ้ถ้าได้นะ
มันสัญญาณไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่
<laughs>
เนี่ยอันนี้คืออะไร
มีไหมมีไหม
ยาน
ยานยอผู้หญิง
มีไหมล่ะมีไหม
มีไหมล่ะ
ไม่มี
อ่าไม่มีก็บอกไม่มีแล้วบอกว่ามีได้ไง
เออแล้วบอก
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวนี้
ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็ตัวบนไง
เออก็เนี่ยคือถูกเห็นไหมคำเดียวกันยังมีปัญหาเลยเห็นไหม
วิญญาณ วิญญาณวิปัสสนาญาณมันตัวเดียวกัน
เนี่ย
เอ้ย
ไม่ยานคำว่ายานมันเป็นศัพท์คำเดียวใช่ไหม
ใช่ญาณแปลว่ารู้
เออมัน
อ่า
เนี่ยแปลว่ารู้ความหมายคือยามาจากยาธาตุ
ยานมันเป็นศัพท์ของมันอย่างเดียว
ยานยานตัวบนน่ะแปลว่ารู้ถูกแล้ว
ในความรู้
อ่าแล้วฌานล่ะ
อ้าวเอาฌานมาดูที่
อาชานตัวไหน
ฌานตัวไหนอ่ะ
ฌาน อ้าว search ดูดิ
ยาน
อ่าฌาน
เราจะได้รู้
ยาน
ฌานตัว
ฌาน
ยาน
ไหน
ก็นอนนิน
ตัวกลาง
นอหนู
นอนนิน
นอหนู
โน โนเดนตัวกลาง
search ยัง
เกิดแล้ว
อ่าเห็นไหม
ตัวกลาง
เนี่ยมันคนละอย่างกัน
<laughs> ตัว
ฌานกับญาณ
เนี่ย ต้องจำให้ถูกผมต้องบอกกันเนี่ย
เออ มันจำยาก
คำง่ายๆเนี่ย
ผมบอกถูกเป๊ะ
โดยคำในไหนครับ คำนี้ชาปนกิจ
อืม
เขียนกันถูกไหมชาปนกิจ
ชาปนกิจ
อ่า
ชาปน
ก็มีเสียอี
ชาปนกิจ
กิจ
ใช่ไหม
มาจากชาเลย
เย็นชา
อ่ะลองเขียนดูมีมีอะไรมั่ง
ชา
โจกระเจอก่อน
ชาปนกิจ
ชอกระช
โจกระเจอก่อน
ู
นะ
โจกระเจอก่อน
ชอกระจู
อ่าชอกระเชอ อ่า
อา
แต่ยินบ่อยๆแต่ว่าเขียนไม่ถูก
สระอา
เออลงอา
เออลงอาคงอาไว้
เออ
ปอปอปลา
ชาปะ
ปอปลา
เออคงอาไว้
ชาปะ
ปะ
นะ
หนู
นะนอนโนนิน
นอนหนู
นอนเนนนอนเน
หนูไหมหนูหรือเนน
อ่านี่เห็นไหม
อ้าว
นอนเนน
มันเริ่มมีปัญหาแล้ว
อ้าว
นอนเนน
อีกคนบอก
เออ
นอนหนูเอา
เนน
เออ
เนี่ยอ่ะ
เห็นไหม อีกคนบอก
อ่า
นอนหนูอา
นอนหนูใช่ไหม
อ่านอนหนูหรืออะไรอ่ะ
อา
อ่า
ชาปะนะกิจกิจ
ชาปนะ ชาปนะ
อ่า
ผิดทั้งคู่
ดูที่อันไหนถูกต้อง
อะไรได้ถูก
ฌาปนกิจ
ผิดหมดเลย
ผิดหมดเลย
ไม่มีสระอิ
ชาปนะ
สลีไม่มี
อ๋อ
เออ นั่นแหละอันตัวเมื่อกี้เราถูก
เออนั่นแหละไอตัวในวงเล็บอะถูก
มีไหม ตัวแรกถูกเหรอ
เออ
เฮ้
ตัวในวงเล็บสิ
นอนหนูถูก
เราไม่ถูก
อืม
อ้าว search ดูสิ
ใน
เสร็จแล้ว
เกิดดิ
นอนหนู
ต้องตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่เห็นไหม
อืมอ่ะ
เราเขียนผิดกันเยอะเพราะอะไรมาจากคำว่าฌานไง
เยอะ
ก็ฌานเมื่อกี้ก็เขียนไปอยู่
ซ้อนปะมาเนี่ย
เออน่ะเห็นไหม
ก็เมื่อกี้ก็เขียนอยู่นะฌานนะ
เพราะอะไรเราคิดว่ามัน เราไม่ได้นึกไง
ครับครับ
เพราะอันนี้ผมบอกฌานเนี่ยมันต้องนอนเนียนใช่ไหม
อ่า
ครับ
เนี่ยฌานนอนเนียน
อ่า
แต่แค่ซ้อนปะขึ้นมากันนั่น
ครับ
ความหมายอันเดียวกัน
อืม
นะ
อ่า
ฌานแปลว่าอะไร
ฌาน
ฌานแปลว่า
ชาธาตุเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ยชา เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเรารู้เนี่ย ชา
ฌาน
อย่าไปว่าสติ
อ่าอ่า Google Google
ใช่ไหมว่าเพ่ง
อาจารย์
เออนู่นอาจารย์บอกเพ่ง
สติ
เออถูกแล้วเพ่งเลยเพ่ง
ก็เพ่งไปจะมีสติไง
ฌานคือเพ่ง
ต้องเพ่งเพ่งอะไรเพ่ง Google
เพ่ง Google
เพ่งนี้ความหมายก็ให้อารมณ์ฌานมันชิน
อืม
แปลว่าเพ่ง
เพ่งแล้วแปลอะไร
เพ่งแล้วอะไรอีก
เพ่ง
ไอ้
เพ่งอะไร
เผา
เพ่งเผา
อ่ะ
เผาเนี่ยเนี่ยคือเผากิเลสไง
เพ่งเผามัน
เขาถึงเอามาใช้ชาปนกิจเนี่ยเห็นไหม
อืม
กิจในการเผา
อืม
เนี่ย
มันเป็นธาตุเลย
เนี่ยภาษาเนี่ย ต้องภาษาไทยเวลานั้นอ่ะเวลาเรียนเรียนไปเนี่ยเขียนหนังสือแปลออก แปลออกมาเนี่ย
มันมันเขียนได้แต่ความหมายมันไม่มี
พระเอ่อพระพระอะไรพระอานนท์กำลังเพ่งฌานอยู่ แล้วน้อมจิตสู่วิปัสสนาญาณอ้าวตายหาแล้วมีทั้งฌานทั้งญาณมา เขียนถูกไหมล่ะ นี่จำไว้นะถ้าฌานนอนหนู ฌานคือการเพ่งให้เกิดให้มีให้ได้ ถ้าญาณเนี่ยญาณเนี่ย เนี่ยญาณตัวเนี้ย ญาณตัวเนี้ย ญาณนางเนี่ยญาณเนี่ย แปลว่ารู้ วิปัสสนาญาณก็คือรู้แจ้ง เนี่ยธาตุแห่งความรู้ คือปัญญาวิชาความรู้ปัญญาเนี่ยแต่ตัวนี้เพ่ง อันนี้รู้ตามความเป็นจริง รู้การเกิดแก่เจ็บตายรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม
ครับ
แต่เพ่งไม่รู้หรอก เพ่งเพื่อเผากิเลสเพ่งเพื่อให้เกิดให้มี
ให้เกิดให้มี
เพ่งเห็นอย่างพระเทวทัตนี่เพ่ง นั่งเพ่งเพ่งจนอะไร
ให้เกิดให้มี
เพื่อให้จิตมันสำรวม
สามารถ เพ่ง แล้วเกิดอะไร
เกิด
เกิด
เกิดฌาน
เกิดสติ
เกิด
เกิดอะไรเขาเรียกอะไรเกิดอิทธิฤทธิ์อ่ะ
อ่า อิทธิฤทธิ์
เป็นงูเป็นอะไรเนี่ยเพ่งอ่ะพวก พวกที่ที่สามารถมี
อิทธิฤทธิ์ อิทธิ
ฌานเนี่ยเข้าฌานอ่ะเข้าฌานทั้งหลายเนี่ย
มันเกิดอิทธิก่อน เกิดอิทธิก่อนถึงเกิดฤทธิ์ทีหลัง
เพ่งกสิณ
โดยทั่วไปเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สนับสนุนให้ทำฌาน เพ่งฌานท่านไม่สนับสนุนท่านให้ มีปัญญา ก็เทวทัตอ่ะใช้ฌาน ฌานไปได้สูงสุดคือพรหมโลกใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่า
ไปพรหมโลกลงนรกก็ได้
ฌานไปสูงสุดแค่พรหมโลก
นรกสวรรค์
ไปบรรลุมรรคผลนิพพานไปไม่ถึง นะ
ไปไม่ฮอดนิพพาน
เพราะไม่ใช้ปัญญา
เออโอเค เข้าใจนะไป
เพราะไม่ใช้ปัญญา
พอเลิกเลิกเพ่งมันก็หายเลย มันต้องเพ่งตลอด
อืมใช่
เลิกปฏิบัติมันก็หายเลยพวกฌาน
อ่าใช่